ในที่สุดก็ได้มากินกับเขาสักทีนะคะ กับเมนูปังปูนแดงเมนูสุดฮิตเย้มื้อเย็นของเราวันนี้อยู่ที่ร้านปูนแดงแกงร้อนค่ะ
อืม
จะบอกว่าร้านนี้เขาเป็นร้านอาหารไทยที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะคะ
ค่ะ
พิกัดเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นสันกำแพงอยู่ใกล้ๆกับกาดเจริญเจริญเด้อมาถึงก็ขอสั่งอาหารก่อนเลยนะคะ
มา
เพราะว่าหิวมากเมนูที่ร้านเนี่ยมีหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ชื่อแต่ละอันน่ากินทั้งนั้นเลยน้ำลำไยกับน้ำมะนาวอัญชันมากินรอก่อนนะคะ
สั่ง
สดชื่นมากรอแป๊บเดียวอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะเราสั่งมา3อย่างนะคะ
ร
มากัน3คนเบาๆเนาะทุกคนจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของเราที่ได้กินแกงรันจวนนะไม่เคยกินมาก่อนเลยรสชาติมันแปลกใหม่มากเขาจะมีปลาสลิดทอดแล้วก็ซี่โครงหมูอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ทุก มาก
เด็ดตามมาด้วยเมนูไข่ลูกเขยที่รสชาตินัวมากและคนมักจิ้นอย่างเราจะไปพลาดหมูสามชั้นได้ยังไงล่ะคะสามชั้นคั่วพริกเกลือทุกคนเรา
ตาม และ
recommend มากระหว่างที่เรากินของหวานเนี่ยพามาดูบรรยากาศร้านนิดนึงเขาจะเป็นบ้านไม้
ระหว่าง ที่นี่
renovate นะคะร้านตกแต่งสวยและบรรยากาศดีมากๆขนาดเราไปตอน2ทุ่มมาทุกคนสว่างไสวไม่น่ากลัวอะไรทั้งนั้นเปิดตั้งแต่
คะ สว่าง ร้าน
10โมงครึ่งจนถึง4ทุ่มครึ่งเลยทุกคนมาค่ะมาต่อกันที่เมนูปังปูนแดงสุดฮิตนะคะ
มา
ถ้าใครไม่ได้กินเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงร้านปูนแดงแกงร้อนเด้อถูกมากค่ะที่มากัน3คนเพราะว่าถ้วยเขาใหญ่มากและเครื่องก็จัดเต็มอยู่นะแม่นะรสชาติก็คือไม่ได้หวานเกินไปแถมชาไทยก็ยังเจ้มจนอยู่นะถามว่าอร่อยแค่ไหนก็ให้ผู้บ่าวเขาเป็นคนตอบเลยแล้วกันนะคะ
คิด รส ถ้า
โอ้แทบจะยกถ้วยเลียว่าร้านนี้เหมาะกับการพาผู้ใหญ่ที่บ้านมากินมากค่ะดีงามจริงรับรองประทับใจไปก่อนละบาย
เราว่า ค่ะ เรา